สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ Season Studio ได้จัดเอาเกมแนว FPS เกมแนว shooting ในมือถือ เอาไว้เล่นเพลินๆมาฝากกัน ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับเกมแนวนี้ ใครอยากดู EP แรกก็กดที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลย ส่วนคลิปนี้จะมีเกมอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ให้คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยครับ กับเกม Zula Mobile Multiplayer FPS เกมมือถือ 3D Multiplayer จากเกมออนไลน์ชื่อดังอย่าง Zula โดยในเวอร์ชันนี้ยังคง gameplay ที่รวดเร็วเร้าใจ และกราฟิกคุณภาพคับแก้วไว้ดั้งเดิม อีกทั้งยังมีการเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย ให้เข้ากับยุคสมัยของเกมมือถือ ได้แก่ตัวละคร การ์ดไอเทม อาวุธ Battle Pass ระบบควบคุมต่างๆ และการแข่งขันแบบจัดอันดับ นอกจากนี้ตัวเกมยังออกแบบให้เหมาะกับการแข่งขันแบบ e-sport อีกด้วย เรียกได้ว่ามันอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ มาดูกันต่อกับเกมที่ 2 อย่างเกม Cyber Hunter เกมมือถือแนว Sandbox Action Survival ที่ถ้าใครไม่รู้จักขอให้นึกถึงเกม Fortnite เอาไว้ครับสำหรับเกมนี้ โดยตัวเกมจะให้ผู้เล่นเข้าไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นทั้งหมด 100 คน เพื่อค้นหาผู้ที่เหลือรอดชีวิตเป็นคนสุดท้าย ซึ่งระบบในเกมก็มีอะไรน่าสนใจมากมาย เช่นการสร้างที่กำบังด้วยวัสดุต่างๆ ปืนและพาหนะที่มีให้เราเลือกใช้กันอย่างมากมาย และระบบใหม่อย่างระบบการปีนป่ายที่ทำให้ผู้เล่นสามารถปีนป่ายไปได้ทุกจุดของเกม ผสมกับงานภาพกราฟิกและเอฟเฟกต์จัดเต็มแบบไม่เสียชื่อของค่าย NetEase Game กันเลยทีเดียว ใครที่ไม่เคยเล่นก็ต้องลองรีบดาวน์โหลดมาลองกันดูแล้วล่ะครับสำหรับเกมนี้ มาดูกันต่อกับเกม Elite Strike เกมมือถือแนว FPS ที่มีเอฟเฟกต์ภาพสวยงามสดใส โดยเกมนี้จะพาผู้เล่นไปมันกับฉากที่ทันสมัย และก็เลือกอาวุธที่ดีที่สุดเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งตัวเกมมีโหมดการเล่นให้เราสนุกไม่ว่าจะเป็นโหมด Team Deathmatch ที่จะพาผู้เล่นไปต่อสู้แบบ 5v5 พร้อมกับการคืนชีพแบบไม่จำกัด ฝ่ายใดที่ล้มคู่ต่อสู้ได้ในเวลาที่กำหนดก็จะเป็นผู้ชนะไป นอกจากนี้ยังมีโหมดค้นหาและกำจัดที่ผู้โจมตีต้องวางระเบิด C4 เพื่อกำจัดเป้าหมาย ขณะที่ผู้ป้องกันต้องป้องกันเป้าหมายก่อนการถูกวางระเบิดเป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจทีเดียว ซึ่งในอนาคตอาจมีการอัปเดตและพัฒนาโหมดการเล่นให้สนุกยิ่งขึ้น ใครที่สนใจก็ตามไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูเลยครับ มาดูกันต่อกับเกมถัดไปครับกับเกม Super Mecha Champion เกมมือถือแนวหุ่นยนต์สไตล์การ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นที่ผสมผสานความเป็น Battle Royale เอาไว้ได้อย่างลงตัว ตัวเกมมาพร้อมกับเสียงพากย์จากนักพากย์ชื่อดังที่ทำให้ได้อรรถรสในการเล่นมากยิ่งขึ้น ตัวเกมผู้เล่นจะมีหุ่นยนต์ซูเปอร์เมชาให้เลือกใช้มากกว่า 8 ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวก็มีลูกเล่นและ skill การโจมตีที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ถ้าหากว่าเราเบื่อโหมด Battle Royale แล้วก็ ตัวเกมก็จะมีโหมด Team Deathmatch และก็มีแผนที่ที่พอดีไม่กว้างจนเกินไป แถมยังเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถฟื้นคืนชีพมาถล่มฝั่งตรงข้ามได้ตลอดเวลา ใครทำแต้มได้มากกว่าก่อนหมดเวลาก็จะเป็นผู้ชนะไปสำหรับงานภาพกราฟิกของเกมนี้แน่นอนว่าเป็นสไตล์อนิเมะในธีมล้ำๆ ใครที่ชื่นชอบภาพแบบนี้ก็ต้องลองมาจัดกันดูอีกเช่นเคยครับ ต่อไปเป็นเกม Disorder เกมมือถือภาพสวยอีกเกมหนึ่ง มีตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีเอฟเฟกต์ในการยิงที่สมจริง และเรื่องราวท่ามกลางสงครามอันดุเดือด ในเกมจะมีตัวละครมากกว่า 10 สไตล์ให้เราเลือกเล่น ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีปืนส่วนบุคคลและสกิลเฉพาะตัว พร้อมระบบอัปเกรดอาวุธต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบและลูกเล่นอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการยึดครองฐาน หรือจะเป็นแย่งฐานจุดเดียวกัน และก็ยึดครองฐานหลายจุด ผู้เล่นสามารถพลิกแพลงได้ตามสถานการณ์ มีการเลือกอัปเกรดอาวุธ และก็สกิลเพื่อให้เข้ากับความสามารถ แถมเกมนี้ยังรองรับภาษาไทยอีกด้วยครับ ใครที่กำลังมองหาเกม shooting มันๆภาพสวยๆ ก็ขอแนะนำเป็นเกมนี้เลยครับ และเราก็มาดูกันต่อกับเกมต่อไปกันเลยครับ กับเกม Creative Destruction เกมมือถือ Action Shooting Style Battle Royale ที่ผู้เล่นจะได้เอาตัวรอดเป็นคนสุดท้าย หรือทีมสุดท้ายจากผู้เล่นทั้งหมด 100 คน ผ่านแผนที่ที่มี map ขนาดใหญ่มาก ซึ่งวิธีการเล่นผู้เล่นจะต้องควบคุมตัวละคร เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่มีมากมาย อาทิเช่น ปืนเลเซอร์ ปืนกล หรือปืนไรเฟิลเพื่อซุ่มยิง เพื่อเพิ่มความสามารถ รวมไปถึงการเอาค้อนทุบตึกรามบ้านช่อง เพื่อหาวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ หิน หรือว่าอิฐไว้สำหรับสร้างที่กำบัง และป้อมปราการของตัวผู้เล่นเอง นอกจากนี้ตัวเกมยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และระบบแต่งตัวที่มีชุดให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย สามารถเล่นได้ทั้งหมดการเล่นแบบ First Person และมุมมองบุคคลที่ 3 ซึ่งตัวเกมก็มาพร้อมกับงานภาพกราฟิก และก็เอฟเฟกต์ที่จัดเต็มเลยทีเดียวครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Battle Royale ภาพสวยๆ ก็ฝากเกมนี้ไว้พิจารณาด้วยละกันครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ครับ กับเกม Bvengers เกมนี้ต้องบอกว่าสายฮาต้องมาอย่างแน่นอนครับ กับเกม Casual Online FPS ที่มาพร้อมกับตัวละครการ์ตูนโคตรน่ารัก ที่ทำให้ผู้เล่นวิ่งไล่ยิงและออกล่าตามสไตล์ภาพที่ไม่รุนแรงจนเกินไปนัก โดยตัวเกมผู้เล่นจะได้กระโดดหลบพุ่งใส่ขยายร่างขว้างระเบิด วิ่งเอาปืนกลไปไล่เปิด หรือเล่นปืนสไนเปอร์ ออกไล่ยิงศัตรูก็เลือกได้อย่างอิสระเลยครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็มาในรูปแบบเรียลไทม์ที่มีตัวละครและก็ฉากสนามให้เราเลือกเล่นมากมายอีกด้วย จากที่ลองเล่นแล้วเกมนี้บน store เกาหลีก็จริง แต่ว่ารองรับภาษาไทยด้วยแหละครับ ใครที่สนใจและก็เน้นเกมสายฮาๆก็ขอแนะนำเป็นเกมนี้เลยครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 7 เกมแนว shooting และก็เกมแนว FPS นะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนี้เช่นเคยครับสำหรับคอเกมเมอร์ท่านใดไม่อยากพลาดข่าวสารเกมต่างๆ ก็สามารถเข้าไปติดตามที่ Facebook Fanpage ของ Season Studio ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ช่องของเรานั้นอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าเช่นเคยครับ สวัสดีครับ